นี่ดิ นั่งดิ
ตรงนี้อยากเต้น
นั่งดีๆนั่งดีๆแม่บอกนะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยมันชักว่ะมันชักว่ะอยากอยาก
แม่จับมือกันคัดใจแล้ว
อืมดีเด้อป้าลุงเอ้ยฮ้อนเด้เนาะ
ดินน้ำมาท้องไหม ไป ไปหาท้องยองไป พานอนของแอร์มื้อเช้า ตื่นมาว่าอยู่นอกก็งดเงียบบาน
อาเขาได้ยินเสียงแอร์เจ้าวุ่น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 มานำอานะ
พานอนพานอนพานอนคักช้ำสิดอก
มาจ้ะ ฮะ
พานอนคักช้ำ
อะ อ่ะดึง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 ขึ้นนะเป็นลูกขึ้นได้ อาเจ้ย สบายดีป้าลุงก่อนลูก ใครอยากได้น้ำนะมานะ บ่ให้ถ้าเจ้าบ่สบายดี
บายดีเด้อ
อ่ะสบายดีป้าลุงนี่ อ่ะสบายดีป้าลุงเด้อนี่วาสนาฮ้อนหลายหลายมื้อนี้นะนะลูกเนาะ
ห่อนแห้ง
ฮ้อนหลายวะตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงเอ้ยเอ้ยสบายดีป้าลุงเนี่ยอ่ะสบายดีก่อนลูกทุจ้า
ทุจ้างามแล้วทุจ้า
อ่ะทุจ้านี่เด้อลูกเด้อ
ท
ทุจ้าเอ้ยใส่เสื้อสายเดียวฮ้อน
ุ ห่อนลูกข่อยมันยังเด็กกว่าเก่า
ฮ้อนแห้งอะดิพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลานข่อยผมยาวเลยได้หัวพึ่งกึ่งลึงอยู่อ่ะ
สี่ก็เลยอยู่ดิล่ะ
อาจารย์หัวพึ่งกึ่งลึงอยู่ดิลูกใคร จะจึงดึงดึงจะจึงดึงจะจึงดึงดึงจะจึงดึงอ่ะเอาเอาเอาจะตึงตึงจะจึงจะจึงจะจึง
ได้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 
ไอ้ ไอ้ดึงด้าดึงเด้อดึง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 อ่ะ ดึงดึง
ได้ได้
ดึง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 
ได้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 
เอาบ่เอาบ่เอาบ่สาวหน่อยนี่บ่เอาบ่เอาบ่
มักบ่
มักบ่เอาบ่ บ่ยังเมียอายมาว่าได้เนาะเมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ย ดึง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 เอาฟอนดึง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 อ่ะเต้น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 ให้ป้าลุงเบิ่งดึงตะดึงดึงดึงตะดึงดึงตะดึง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 ตะดึงดึงอีหล่ามากวอดไหน เสียงเพลงจะอยู่ในหัว ดึง
ต้มข้าวให้เพิ่นมื้อเช้า
ตะดึงดึงดึงตะดึงดึงอีหล่ากินอยู่บ่ลูก
กินอยู่ค่ะ
ดึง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 
ข่อยยังแบบว่า ให้ต้มกินครั้งแรกนะข่อยบ่อยากป้อนหลาย
มา
ข่อยอยากให้ซิมซิมมันก่อน
น้องมามาเป็นพัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ พี่ไปขึ้นรถไฟเยอะเยอะเยอะ
ข้าวอันข้าวซีรีแลกนะ ป้อนนะก็อ้วกแตกอ้วกแตก มันคือใหญ่เพิ่นบ่อยากเลย
เป็นเช้าแล้ว มันเป็นเช้าแล้วเพิ่นบ่อยากได้นี่ ลูกลิปสติกเอาลูก ตึงจะตึงตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กินจิ
ใช่ละ
ตั้งไข่เด้อตั้งบ่ได้แล้วก็บ่ให้กินจิ
จะกินอย่างเนาะเนาะบ่ต้อง
แม่น
อยากกินแต่แนวเย็นๆแบบบานๆน้ำนี่ก็กินเปลืองขนาด
ตึงตึง จะตึงตึงตึงจะตึงตึง แม่นแล้วอันนี้เนาะลูกเนาะ เฮ้ยพาอุ้มกระตุนเฮ็ดคือเด็กน้อยแท้
ตุนให้จอยออกมาแต่ห้องเลย
เฮ็ด เฮ็ดคือไอทิศแท้นี่อุ้มกระตุนเด้ออันนั้นได้ไอทิศได้อุ้มกระตุน ตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ติง ติงตะติงติง
ตึงตึงคือไอ้มันให้ข่อยแล้วอุ้มกระตุนยางมาง่ายง่ายง่ายมาเลย
โอ้ว่ะเพิ่นขึ้นมืออย่างได้บอกป้าเนาะว่าเมื่อแล้วป้าจ้อยป้าจ้อย
ตึง ตึงตึง เอาข่อยแล้วบอกว่าไปบอกป้าจอยไปเหรอ ตึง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 
ลุงมาใช้หลานเมื่อแล้ว
ตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ป้าจะอ้วนเมื่อแล้ว เมื่อแล้ว ยังมาบอกเมื่อกี้นี่
บอกว่าอันไปบอกอันป้าจอยแน่ว่ะ กันแล้วอ่ะเอ้า นี่ก็บอกบอกว่ะ เลยบอกให้เพิ่นละไปบอกป้าจอยก่อนไปว่ะ เพิ่นก็ได้ย่างไปบอก ตะกี้ชวนหน่อยเมื่อไปทิศว่ะ ยังบ่อยากเมื่อเพิ่นว่ะมึงคิวกับเมียงบ่ว่ะ มึงเล่นกับเมียงบ่ว่ะ นั่นแหละ อากาศก็ฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ฮ้อนแห้งเลยเจ้าเขียนน้อยไหมจ๊ะ
ไปชื่อเอา หาแนวเขียนซ้ำนะ
บอก
คือหาที่พัด
อืม
คือยากว่ะ
แกงใช่ไหมบัวบ่ คือใบติ
ใส่ใบ บัว ใส่ผัก มีหยังผักติ้วอ่อน แล้วก็ใส่
ผักติ้วกำลังเป็นนั่นเนาะงามใช่ไหม
บัว
กำลังเป็นฟง ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมหนังเมืองเขาแค่แอ่นเนี่ย
อืม
โห
นั่งเบิ่งว่ะนั่งเบิ่งว่ะ
ปั๊บ
เมื่อคืนจะไปวันเกิดอันเอวิวบ่ลูก ไอ้มา
เพิ่นเต้นน้ำตู้อัน
ไอ้มาน้องเอ้ย
นางใกล้ตู้อันแบบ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  มึงจนรัก ลองดูคักบ่คักบ่
เนี่ยไอ้
คักบ่
มาเนี่ยไอ้มาน้องเอ้ย บ่อีละ
คักบ่
ไปวันเกิดไอ้วิวม่วนบ่คืนนี่ม่วนบ่ ม่วนจนรับบ่ลูกบ่ตึงจะตึงตึงตึงโอ
เมื่อคืนนี่พอพ้อชวนมาเมื่อคืน
ดึงเหรอ พ่อว่าชวนมาเลยเออเห็นได้ติเด้อ อยู่เก่งทำได้ติเด้อเหรอ ชวนมาเองเหรอพ่อเจ้าเออ
พอเมื่อป้าว่ะ อู้ว่ะสงสัยฝนสิตกแล้วมื้อนี้ว่ะ
ชวนมาสิ
อืม
มาจากทุก
หาทุ่มปลายนะจ๊ะ
ข่อยมากก็หาทุ่มเลย
หาทุ่มเกือบสิครึ่งนี่แหละเพื่ออาบน้ำเพื่อมาอาบน้ำอย่างเที่ยงคืน
เที่ยงคืนข่อยยังไม่ได้นอน ข่อยตื่น
เพื่อมาใกล้สิฮอดเที่ยงคืนแล้วนะว่ามา
ตะตึงตึง
มาป้าบุญก็มาแล้วก็ว่า ป้าจันก็มามาพร้อมกันเบิด
บอก สะน้อยนะเมื่อนพ่อมก็ข่อยบอก ก็เห็นแล้วลูกตอนข่อยมา
อืม ชะน้อยเมื่อบ่ได้เฮิงปานใดซุ่มกันก็มา
อืม ตอนเที่ยงคืนนะ ไปนอน ตื่น ตื่นมา
เฮ้ยบ่อื่นต่อไปบ่เคยทาดนะเฮ้ย
ฮะท่าใช้
เขาอัน บ่เสี่ยงคนไปทาดบ่อื่น
ท่าใช้ท่าพล
ทาดพนม
ท่าพนมติ
กันเมื่อยนะ
บ่ไปท่าไปเลย
ข่อยนางว่า ตัวอยากไปก็ไปว่าก็สิเอาลูกดอก
เนี่ย
เว้าว่า ว้าว่ะตัวเองก็ตอบแบบมั่นใจโอ้บ่บ่คาดก็ได้แล้วว่าผัวกูไปลูกกูบ่ไปว่ะ
กระโดด
ไปแล้วแหละเพิ่นว่า
บ่ไปถ้าถ้าไปแบบคือปีกายนะบ่ไปถ้าว่า
อืม
ไป รถ เตียงข้ามไปเลยนะไปอยู่
ไปอยู่ซำซั่น
อืม
หาจังมื้อไรแล้วว่าว่าเราสิไปนะ
อยากไปได้ยินไวๆอยากไปอยู่ ตอนแรกว่าโอ้ยหลับแล้วว่ะเอาเอารถไปเองเด้อเออตัวนี้คืออยู่ว่ะตัวนี้บ่รับว่ะไปอยู่ว่ะ <laughs> บอกบอกน้ำเปิดร้านนี่
ให้ไปนำเลยให้สิ
ไปไปทาดบ่คนน่ะวู้ว่าหลับแล้วว่ะ หลับแต่ปีกายนี่ว่ะ เอารถข้ามไปเองเด้อเพิ่นโอ้ลืมลืมว่ะ
อืม
บ่หลับแล้วตัวนี้ว่ะ ไปแล้วเนาะว่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นวันศุกร์บ่เฮ้ย
แม่น
วันศุกร์เนาะเฮ็ดไรอยู่ จำเฮ็ดบัญชีนะ วันนั้น
ข้อยก็อยากเปิดแต่ถ้าว่ามันง่ายถ้าว่านั่น
วัน มันเปิดบ่ได้
ฮะ
มันเปิดบ่ได้
บ่เฮาเปิดใหม่นะเฮาบ่มีเหล่มเฮ็ดงานเนาะ
นอกจาก เราต้องมีอันว่าอิหยังอันเราเฮ็ดงานนะ
อ่า เอ็ม โอ ยู
บัตรแรงงาน
อืม
ว่าเราเฮ็ดอาชีพหยังสินะ
แม่นแม่น
เราเปิดอยู่ประเทศเขาเด้
แม่นแม่น ต้องมีเหล่ม เอ็ม โอ ยู ถ้าบ่อันนั้นก็มีสีชมพู กับเหล่ม เอ็ม โอ ยู ได้
มีบัตรแรงงานได้จึงไปเปิดได้
อืม
บัตรแรงงานเบิดอายุก็จักเป็นไงละ เจ๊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 
ตะกี้ข่อยเปิดได้ก็เพราะว่าหรือว่าข่อยสิเอาเล่มเก่าไป
เจ้าจื้อบ่
ฮะบัตรสีชมพูข่อยนะ บัตรข่อยนะ ซิมข่อยนะ
อืม
จักบ่ได้ปะ
รหัสอันที่ตัวที่ง่ายยกง่ายนะตัวจื้ออยู่บ่
รหัสหยัง
รหัสอันนั้นน่ะ
กันบ่ได้ตั้งแอป
บ่ได้ตั้งแอป
กันมีแต่ เอ ที เอ็ม
เบิด เอ ที เอ็ม บ่ได้เบิดอายุบ่ถ้าเบิดอายุใช้ได้อยู่
โอ้ มันก็สิเบิดแล้วบาดนี้
ฮะเหมือนกันยังหากระเบิดเบิ่งช่วงเกี่ยวข้าวหั่นน่ะ
อ่า
เหมือนกัน
ว่าแบบว่าเฮาเปลี่ยนเล่มบัญชบัญชีบ่ได้บ่ แบบว่า
จักแล้วจังว่าไปเมืองไป
สิลองถือไปเบิ่งเนาะ
อืมไปเบิ่ง
ถ้าว่าได้แหละแบบว่า
มีบุญก็ไปเมืองเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าว่าเปลี่ยนได้แหละกันน่ะ ถ้าว่าบัญชีบ่ตายหั้นนะ
อืม
แล้วเฮาก็สิเอาอันบัญชีตัวนี้แบบ ตั้งแอปเลยบัด
ตัวก็เอาอันอันบัตรตัว
มีอัน
รุ่นเก่านั่นตัวถือไปนำ
บัตรอัน บัตรทำงานกันนะมี
อืม
เล่มทำงานกัน
ลองไปเบิ่ง
มีบัตรละอันชีพู ตัวกันเห็นนอนแต่ว่ามันมันเบิดอายุแล้วเด้
ปีปีอัน สมานซิมมันบ่นั่นนะเฮาย้ายเองยังก็ได้เบิดแอปมันน่ะ
บ่บัตร บัตรเฮาเบิดอายุแล้วมันก็เปิดบ่ได้คือเก่าแล้ว
ฮะ
บัตรเฮาเบิดอายุแล้วมันก็เปิดบ่ได้คือเก่าแล้ว
อืม
เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานอยู่หั่นเลยเด้
อืม
บัตรเบิดอายุแล้วบ่ได้
มีตู้มาเมื่อเช้านี่นะ
ถ้าว่าถ้าว่าได้ เอฟ ซี ก็เม่นมาบอกนี่นะ
มีตู้ว่าอัน
มันได้บ่
มาไปหน้านะมีตู้ว่ะให้แม่ตัวไปซื้อมาคาบานบ่ว่าล้อมคาบานให้ไปชื่อฮอดอัน ธาตุพนมว่ะ
อ่าซื้ออยู่ตลาดชิโน่ก็ได้
เอ้าบุญมันละว่ะบุญมาคามนะว่ะ
ซื้ออยู่ชิโน่ก็ได้ดอกอีหล่ะ
อืม ชื่อเชโน่ก็ได้ดอกบ่บ่คักของไทยแล้วว่ะ
อืม
อันนั้นเขาก็มาแต่ไทยนั่นขายอะว่ะ
เบิ่งไงล่ะ ในตู้ว่าชวนเจ้าไปอยู่นา ให้แม่เจ้าไปซื้อมะขามอยู่ธาตุพนมพุก
ซ้ำซ้ำบ่อยู่ใจเสียดในใดแม่น่ะว่ะสิเจ๊เอาเบิดมือนี่แล้วล่ะว่ะ
โอ้อยู่อยู่ดอก
อืมสิอุ้มเจ๊เบิดมือนี่แล้วล่ะว่ะ
เจ๊มันก็มีแห้งมันแล้วแหละ
สู่ก็จะไปค่ำนั่นแหละว่ะสี่หาโมงมาไอ้บ่สิฮู้ว่ารับรับรับเข้าไปเฮายังสี่ทุ่มยังบ่ฮอดเฮือนน่ะ
เนาะหลี
เฮาบ่กล้าแล้วอันนี้ว่าถ้าแล้วเฮาจะบ่อยากเว้าว่าบ่อยากไปนะวะ
แต่ว่าไห้นี่มันบ่นั่นดอก นุ่งก็อยู่ดิกล้องเนาะเจ๊เอาไว้ในกวาย
ยังมักแหละ
ยังไง
ไปไล่ไล่งัวไล่กล้วยทุ่งนายังคักแน่นอนว่ะ
แต่เล่นเล่นเล่นแต่เล่นแต่ เอ้ยเล่นไหนไล่หมูไล่หมามักเล่นแต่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 
ดึงลงในส่งลานนะดึงลงในขัง
เนาะว่ะ เฮ้ยยัง บ่มักใช่บ่ ก็บ่ไล่ว่ามักไล่งัวไล่ควายชื่อว่าฮึ
ไปไล่งัวอีมีโตดิ
เอาไล่งัวอีมี ไล่งัวอีมีเด้อ ไล่งัวอีมีก็ไม่ตู้เด้อ อ่ะกิน
มาแล้ว
แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่ อ้อมโลกผูกมา หัวหยุ่งเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นแต่เล่นเต้น แต่เล่นเต้นเล่นแต่เล่นเต้นนี่น้อยเย็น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 วัดวัดกอดเอานี่กอดเอานี่ กอดเอากอดเอากอดเอาถ้าอยากเย็นนะ
มาเด้อเฮ็ดหน้าบูดแท้โด
ตู้กับอู้เล่นเต้นเล่นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นอะไรงออะไรอ่ะ วาดวาด
ตู้ก็ไม่ตู้ย่างบ่ได้เฮ็ดหยังหรอก
วาดเอ้ย วาดเอ้ยเปลี่ยนกันนุ่มวาดเอ้ยวาดเอ้ยวาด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 มาเลยวาดมาเลยวาดอะไรดึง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 เอ้ยได้ได้เอ้ย เอ้ย อันยัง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  ยังอะยังอะ ยังไหมยังไหมเอ้ย เฮ้ยสบายดีตู้จอยเอ๊ะ สบายดีเด้อ สบายดีตู้จอย อะไร
ดูว่าบ่ได้คุยกับเมืองคลิปอ้าวแล้วว่ะ
สบายดีตู้จอยเด้อ สบายดีตู้จอยนอนหรอบ่บอกดิอ่ะสบายดีตู้จอยเด้อทุจ้า อะทุจ้า อะทุจ้า ต่อไปกันบ๊ายบาย จุ๊บบ๊ายบายจุ๊บบ๊ายบายจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บบ๊ายบายอ่ะ
โอ้ถูเองบ่ลูกอยากถูเองบ่
ตั้งใคร โอ้ถูจ้าแล้วถูจ้างามจ้ะ
เฮ็ดเองลูกเฮ็ดได้เฮ็ดเองเนาะลูก
งาม งามเฮ็ดเองไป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 
งามถู
บ่อยากเห็นดึงมือเอาเอาย่างไปเอาย่างไปเอาตึง โอ้ยโอ้ยตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึงอ่ะย่างย่างย่างโอ้ย
ย่างมาไหม
ยุ่มหูยุ่มตาย่าง ย่างทกแหละตีนน่ะ ขี้ยุ่มไว้ยัง
ผมสี่คือนกกว่าเสียงผมก็โอ้ยลูกเอ้ย
เออ ย่างลูกย่างย่างมันจะไปเหยียบชนตัวเองไว้บ่สะ อุ้ย ถูกตาย่าง
มื้อนั้นข่อยถ่ายมันเดือมเด้เดือม พอเพิ่นพ่อว่าไปช่างไปตัดผมให้ลูกบ่พี่บ้าไปสิไปตัดว่ะมันคือเดือมมาเมาอยู่เอ้าหัวลูกโตหักเดือมว่ะ
ย่าง เบิ่งในแข้งเพิ่นย่างนะเอากัดกันไว้อยู่ จะจุจุจุจะน้อยโอ้ทุจ้าบ่ลูกทุจ้า
ยืดดิละ
ทุจับดีหรอวะ ทุจ้า ทุจ้าเด้อป้าลุงเด้อ มาพบมาพ้อกับน้องวาสนาเมื่อนี้กะบ่มีอย่างไร อ่านี่แหล้วบ่มีอย่างไร ดึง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  ฮ้อนฮ้อนสิไปใส่กะ บ่ไหวฮ้อนละลีหรอ เปิดพัดลมใส่ก็ฮ้อน ตึงจะตึงตึงตึงจะน้อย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  น้อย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  จับปูดำขยำปูนาจับปูมาครัวปูทะเล แหละ จับปูดำขยำปูนา กินคนกัดคนก่อนนะกัดคนหน่อยนี่นะ เออ เออจ้ะ อยู่ใช้ลูกใช้
ได้แล้ว
จับปูดำบอกขยำปูนาบอกจับปูมาครัวปูทะเลน่ะบอก ลงอ่างเลยเนาะ
อืม
ปอมแปมปอมแปมเล่นอ่างน้ำเลยเนาะ เล่นอ่างน้ำบ่นะ ตึงจะตึงตึงตึงจะตึงตึง สบายดีป้าลุงเห็นนะ แม่จอยได้สบายดีป้าลุงแม่จอยได้ เห็นบ่เห็นบ่ ตึงตึง อืออือดิอือโดยว่าซั่นจ้ะ
อืมดีละ โดยไปสิเออ
โอ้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  ตึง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 โอ้โอ้โอ้ตั้งใคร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 ตั้งบ่ได้ก็ไปกินเจ้าตั้งใครตั้งใครตั้งใคร อาจารย์อาจารย์อาจารย์โอ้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 
นี่นี่
ในแล้วพอเนี่ยพอเนี่ย ใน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  ใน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 นะ หมอลำซิ่งเนี่ย ลำซิ่งลำยาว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 ตึงตะตึงตึงอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนาญาติเด้อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เบิ่งเนี่ยเพิ่นเบิ่งน่ะ อืออือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยฮอดเอาไปเอาทางนี้สิเอา ไปเอาไปเอา เอาย่างอืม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  อ่ะอ่ะอ่ะ ย่างไปเอาย่างไปเอาย่างไปเอา เออ ทกเลยแม่ตีนะ สิยุ่มไว้อย่างฉันบ่จ้ะ อือ เอาเอาเอา เอา เอาเสียงยังบ่ดิ เสียงยัง <laughs> เสียงยังวะ เสียงยัง
เดี๋ยวผมตัดไม้
เฮ้ย เสียงยุงห้องบ่ ฮะ เสียงยุงบ่ เสียงยุงฮะ โอ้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  ฮะ ห้องไม่จอยได้ไหมจ๊ะ
ฮะ หืม โดยโดย มาจังได้ มาจังได้เนาะวาสนา
เมื่อวานนี่ยังล่มไหลห้อนกะ เมื่อนี้โดดห้อนเลยเหรอ
โอ้ย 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 ห่อนแท้เด้
มันนี่ห้อน
เดือนหาสิบ่ตายห่า สิบ่ได้อยู่แต่ห้องว่า
อ้าว นางงามเพิ่น
โมงได้เนาะ
อืม
กินหมูเย็นแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวลูก เนี่ยไปจอยมาจะกินมุ้งโม่เย็นๆมา ตึงจะตึงดึงดึงจะตึงดึง
ไปเลย
ไอทิศไอทิศไอทิศไปใช่เนาะไอทิศ
เราเรียนมา
ตั้งนั่งกินนั่งกินเค้ก นั่งกินเค้กเอามาให้คืน ข้าว ตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึงตะตึงตึง ได้
ไปด้วยว่า
หมดดิ ตีหมดก็
หมดหมดหมด
มันกัดอีหล่าบด เจ้าเห็ดยังมื้อเช้านี่เจ้าให้กูกวกแล้วพ่อบุญเห็ดเจ้าร่มบ่ เออเออพ่อบุญตุ้ยนี่โอ้ยพ่อบุญนี่ พ่อบุญเห็ดเจ้าร่มบ่ลูกบ่ ให้ เกลียดเจ้า
เห็นแม่ลงไปต้มข้าว
บอกว่าเป็นยังอะนะวะมาถ้าเดียวกลัวกลัวเขาเป็นยังวะล่มวะพ่อวะ นี่มึงเนี่ย ถ้าเขาบอนั่นก็อยากมาเขา อยากยืนได้อยากย่างได้ ย่างไม่ใช่พูดได้ ย่างเอาโทรศัพท์ได้ ฮะ
พานอนเว้นนี่
เออเออเออนอนเว้นเด้อนอนเว้นก็ไม่จอยอ่ะเด้อเด้อ อ่ะดีเนาะดีเนาะดีเนาะอ่ะดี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 ว่ะ
อ่ะนอน นอนเว้นนี่
อ่ะดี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 นะ อ่ะดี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 อ่ะเต้นเต้นเต้นอุ้ยอุ้ย
นอนเว้น โอ้ย นั่งดีนั่งดีถ้าสิเต้นนะนี่แม่จอยกระท้องแตก
ป้าเด้ยดึงอ่ะ
เพราะอะไร อ่ะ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 โอ้ยแม่จอยออกทั้งปากได้
อ่ะ เพื่อนเย้ยเพิ่น รอลิ้นรอตะข้างเฮ้ย
เดี๋ยวดิแบบข้างดิ
เอา ดึกมาดิ จะจึงดึงดึงตะจึงดึงดัด
ไปนั่งลงนั่งลงลงนั่งลง นั่งลง ไม่จอยใจใจแตกนะฮะ
เอ้ ยเดี๋ยวใช่ติ่งแตกนะใช่ติ่งไม่มีแล้ว เดี๋ยวพุงแม่จอยแตกนะ
เดี๋ยวกระเพาะแตก
เฮ้ยเพิ่นเพิ่นคันแน่เนาะ
แลบลิ้นใส่อากัวดุนะ
เพิ่นคันเพิ่นเขียวเนาะ
เออนั่นแหละ
กัน
แล้วชาวเพิ่นพากันตีบุษาวเนี่ย
อืม
ถามเมืองแบบไหนพุ่นป่ะ
อืม ชาวเจนติอ่ะ
โอ้ยอันนั่งลงนั่งลงนั่งดีนั่งดี
ชาตินะ นั่งดีๆแน่พุงไม่จอยสีแตกแล
กินมะขามเมื่อกี้นี่สิออกทั้งปาก
้ว เอ้ยเอ้ยจะจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึง ม่วนบ่เต้นนะม่วนบ่ เอ้ยนางอ่ะ
ขาเพิ่นถึงนี่
อาเจ้
มานั่งคอเพิ่นบ่เฮ็ด
เพิ่นนั่งอาก็บ่เฮ็ดได้ขาเพิ่นบ่ถึงได้เพิ่น
แบบนี้
เอ้ยขาเพิ่นบ่ถึงเพิ่นบ่ได้
นั่งลง นั่งดีนั่งดี นั่งดี
ตรงนี้อยากเต้นเอ้ย
นั่งดีนั่งดีแม่บอกนะ
เอ้ย เอ้ยมันชักว่ะมันชักว่ะอยากอยาก
แม่จับมือกันคัดใจนะ
อืม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เต้นแล้วเต้นเต็มที่ ดึงตะดึงดึงดึงตะดึงดึงเลย เฮ้ย ชาติแล้วนี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ็ดยังเฮ็ดยังเฮ็ดยัง
เนี่ย
อึ๊บ อยากเอาโทรศัพท์อาได้บัด
อยากได้ได้อยากได้ได้อะเจ๊
อยากได้ไหม
อะเจ๊อะเจ๊ เฮ้ยสาวมืดเพิ่น
ไอโฟนได้นะ
สาวมืดเพิ่น เอ้ยเจ้า หนีก่อนจ้ะ
ไม่สิเอาลูกอะ
ไปละไปละไปละหนีป้าแหละมีไห่นี่
มาแม่มมาแม่มมา
ไห่ละหนีป้าได้นี่บาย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 ป้าลุงแล้วบายบา
มากินแม่มมากินแม่ม บ๊ายบายทูจ้าทูจ้า
ย อุ้ยไปป้าแหละไปป้าแหละไห่จริงๆโอ้ยสบายดีเด้อป้าลุงเนี่ย
ทูจ้า ทูจ้า
จ้า <laughs>